โซเชียลเดือด นางงามเขมรก๊อปยันเพลงไทยไปใช้บนเวทีประกวดระดับนานาชาติ อย่างที่เราเล่าข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าที่กัมพูชาเนี่ยได้จัดประกวด Miss Global แล้วได้ให้นางงามเขมรใส่ทั้งชุดไทยถือกระทง จัดพร็อพแบบลอยกระทง แล้วแปะธงชาติกัมพูชาถ่ายทอดสดออกไปทั่ว อีกทั้งยังมีชาวเขมรพากันคอมเมนต์รัวๆว่านี่คือชุดเขมรโบราณ และบอกว่าการลอยกระทงเนี่ยเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของเขมรจนทัวร์ไทยพากันลงไปรอบหนึ่งแล้วล่าสุดโป๊ะแตกมาอีกรอบเมื่อกองทัพโซเชียลไทยจับได้ว่ากองประกวดนี้นำเพลงของไทยไปใช้ประกอบการประกวดซึ่งมันผิดลิขสิทธิ์ชัดๆและการที่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกแบบนี้ไม่คิดบ้างหรืออย่างไรว่ามันยิ่งกว่าคำว่าไร้ยางอายเสียอีกพร้อมแท็กถึงเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงที่แท้จริงซึ่งเป็นผลงานของฝ่ายนาฏศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์วิทยาลัยขอนแก่นและเพลงนี้ก็ได้เป็นเพลงประกอบนาฏยลีลาตามกระบวนท่านางอัปสราโดยกลุ่มนักศึกษาจากสถาบันดังกล่าว และก็เพราะว่าเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับนางอัปสราอีกทั้งชื่อเพลงยังสะกดคล้ายภาษาเขมรทำให้ชาวกัมพูชาหลายคนมักจะชื่นชอบและนำไปเปิดฟังบ่อยๆโดยก่อนหน้านี้กัมพูชาก็เคยเคลมทั้งการแสดงนี้มาแล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นกล้านำไปใช้บนเวทีประกวดขนาดนี้ทำให้ชาวเน็ตไทยต่างมองว่านี่คือความย่ามใจอย่างถึงที่สุดของกัมพูชาเพราะคิดว่าคงไม่มีใครทำอะไรเขาได้จะก๊อปปี้แล้วยังไงอ่ะใครไปฟ้องไปปรับอะไรเขาได้ไหมล่ะกระทรวงวัฒนธรรมไทยเคยยื่นหนังสือท้วงติงอะไรไปบ้างหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ก็ถึงหูเจ้าของลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วโดยผู้จัดทำเพลงนี้ได้แชร์คลิปของกองประกวดกัมพูชาพร้อมคอมเมนต์ว่ากล้าเอาเพลงไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตเนอะลิขสิทธิ์ทางปัญญาทั้งนั้นทำให้มีคนไทยตามไปคอมเมนต์จำนวนมากว่าให้ฟ้องเลยโดยแนะนำว่าให้ไปที่กรมลิขสิทธิ์ทางปัญญาแล้วฟ้องข้ามประเทศซึ่งนั่นอาจจะสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายได้บางคนคอมเมนต์สงสัยว่าใครเนาะกล้าให้กัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดงานซึ่งพอไปดูเจ้าของลิขสิทธิ์ตัวจริงของเวที Miss Global ก็พบว่าเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องนะว่าทางกองประกวดกัมพูชาจะใช้เพลงประกอบอะไรยังไงเหมือนขายลิขสิทธิ์ไปแล้วจะไปทำยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งโดนฟ้องขึ้นมาคนจัดงานก็ต้องรับผิดชอบไปตามระเบียบ อย่างไรก็ตามนะครับมีคนไทยหลายคนวกกลับไปที่กระทรวงวัฒนธรรมไทยที่ก่อนหน้านี้พยายามจะพาทัวร์ไปลงที่หน้าแฟนเพจแต่ก็ไม่สามารถคอมเมนต์หรือส่งข้อความใน inbox ถึงกระทรวงวัฒนธรรมของไทยได้ทำให้มีคนไทยรายหนึ่งได้คอมเมนต์แนะนำในกลุ่มว่าอย่างที่ทราบกันว่าการที่เขมรเคลมไทยนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการป้องกันวัฒนธรรมไทยคือกระทรวงวัฒนธรรมนี่แหละมีการออก action น้อยมากก็จะมีแต่เรื่องการยื่นจดกับยูเนสโกซึ่งก็ถือว่านั่นก็เป็นข้อดีแต่มันไม่ทันการกว่าจะยื่นเรื่องกว่าจะพิจารณากว่าจะรู้ผลกินเวลาหลายปีมากแต่เขมรเคลมไทยทุกวันทำซ้ำๆซึ่งการไม่ยอมออก action อะไรของกระทรวงนั้นเป็นผลเสียมากและยังปิดกั้นการแสดงความเห็นหรือการแจ้งข่าวของประชาชนอีกผมเองได้เลือกช่องการนำเสนอเรื่องราวของเขมรผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆเพราะกระจายเรื่องราวได้เร็วซึ่งหลังจากได้พูดเรื่องกระทรวงวัฒนธรรมไทยไปก็มีความเห็นแนะนำให้ลองไปแจ้งที่สำนักผู้ตรวจการแผ่นดินผมก็ได้ไปแจ้งที่หน้าเว็บเรื่องราวก็เขียนไปตามข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงซึ่งเมื่อได้กดส่งไปเมื่อคืนตอนดึกๆสายๆก็ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่จากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินที่ติดต่อมาเร็วมาก และหลังจากที่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าใจจุดประสงค์ของเราเป็นอย่างดีรวมทั้งตบตบเรื่องราวให้เข้ากับการร้องเรียนของระบบราชการมีการขมวดปมต่างๆให้กระชับจนในที่สุดก็ได้เป็นสามเรื่องหลักดังนี้ หนึ่ง ร้องเรียนถึงการเคลมวัฒนธรรมไทยหลักๆคือการแต่งกายด้วยชุดไทยผ้าสบายและอีกเรื่องคือการแอบอ้างว่าเป็นต้นตำรับของมวยไทย สอง ต้องการให้มีหน่วยงานที่ทำงานให้ทันท่วงทีกับการเคลมในทุกๆวันของเขมรรวมถึงการสื่อสารออกมาให้ประชาชนได้รับรู้ถึงการออก action ต่างๆและอยากให้มีการทำคอนเทนต์ส่งเสริมความรู้ด้วยเช่นกัน สาม ควรให้ชัดเจนเรื่องของช่องทางการแจ้งจากประชาชนซึ่งทั้งหมดนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกว่าได้รับเรื่องไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมส่งเรื่องให้กับผู้ใหญ่ต่อไปซึ่งเมื่อส่งข้อความร้องเรียนไปทางผู้ตรวจการแผ่นดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะมีการเชิญทางกระทรวงวัฒนธรรมไทยเนี่ยมาชี้แจงสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งต้องทำตามสิ่งที่ได้แนะนำไปเพื่อให้เกิดประโยชน์กับการปกป้องวัฒนธรรมของไทยอย่างที่ควรจะเป็นก็สรุปนะครับว่าถ้าใครรู้สึกว่าแจ้งหรือติดต่อกับกระทรวงวัฒนธรรมไทยไม่ได้นี่อาจเป็นอีกช่องทางที่ดีในการร้องเรียนเรื่องเขมรเคลมไทย และแน่นอนว่าดราม่าการประกวด Miss Global ยังไม่จบแค่นั้นแฟนคลับนางงามของไทยได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่ามันเป็นแผนเคลมของเขมรที่คิดว่าจะทำแบบเนียนๆแต่มันดันออกมาดูแย่มากกว่าเขมรเนี่ยหวังเคลมชุดไทยเพื่อเผยแพร่ไปทั่วโลกสร้างภาพจำใหม่ให้เขมรด้วยแผนตื้นๆเริ่มจากให้พิธีกรใส่ชุดไทยแล้วก็ให้นางงามเขมรใส่ชุดธีมลอยกระทงที่ก๊อปปี้คอนเซปต์ทั้งหมดของนางงามไทยมาอีกทีต่อมาก็ให้แอนโทเนียใส่ชุดเขมรให้คนคิดว่าขนาดแอนโทเนียยังไม่ใส่ชุดไทยเลยเหมือนยอมรับไกลๆว่าไม่ใช่ของไทยและอาศัยชื่อเสียงของแอนโทเนียสร้าง fake news ให้โลกจำอีกทั้งการตัดชุดให้แอนโทเนียใส่ในคอนเซปต์นครวัดนั้นก็ออกมาแย่สุดๆบ่งบอกถึงความไร้ฝีมือจากประเทศที่พยายามจะบอกว่าตนเองนั้นเป็นต้นฉบับทุกอย่างแต่ฝีมือกลับไม่ถึงสักอย่างแถมยังโดนชาวเน็ตขุดต่อไปอีกด้วยว่านี่ออกแบบมาเองหรือก๊อปเขามาถามจริงทำไมมันเหมือนหรือคล้ายกับของคนอื่นเขาอีกแล้ว และสุดท้ายนะครับการประกวด Miss Global ที่กัมพูชาก็จบลงที่ตัวแทนจากประเทศไทยได้รองอันดับสองหรือพูดง่ายๆว่าก็ที่สามนั่นแหละส่วนนางงามเขมรสื่อกัมพูชาเนี่ยพยายามโอ่ว่านี่ติดท็อปสิบสามคนเลยนะแต่ก็มีฝ่ายผู้เชี่ยวชาญด้านการประกวดนางงามกระซิบบอกมาว่าปกติเนี่ยเขาคัดเข้ารอบสิบสองคนเท่านั้นนี่คงใช้สิทธิ์ประเทศเจ้าภาพพยายามดันให้กลายเป็นเข้ารอบสุดท้ายสิบสามคนไม่งั้นเสียหน้าแย่อุตส่าห์พยายามลงทุนก๊อปมาขนาดนี้แล้วแต่กลับไม่ได้สักรางวัลก็สรุปนะครับว่าทางฝ่ายเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงไทยจะฟ้องได้หรือไม่ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปแล้วกันนะครับเพราะที่ผ่านมากัมพูชาเนี่ยก๊อปทั้งเพลงไทยหนังไทยละครไทยเอาเนื้อเรื่องทำนองหรือเนื้อร้องไปดัดแปลงตั้งมากมายแต่ก็ไม่เห็นมีใครทำอะไรได้ส่วนผู้ชมทางบ้านนะครับที่เพิ่งฟังข่าวนี้และไม่เข้าใจว่าต้นสายปลายเหตุนั้นเป็นมายังไงลองกลับไปฟังข่าวก่อนหน้านี้กันได้เลยครับ โซเชียลเดือดอัดเขมรไร้ยางอายให้กองประกวด Miss Global กัมพูชาแห่เคลมชุดไทยและลอยกระทงแปะธงชาติกัมพูชาจัดเต็มทั้งนางงามทั้งพิธีกร อย่างที่เราเคยทำข่าวไปแล้วนะครับเรื่องเขมรเคลมชุดไทยแล้วให้นางงามเนี่ยใส่ขึ้นประกวดหลายเวทีแถมยังแปะธงชาติกัมพูชาพร้อมเขียนแคปชั่นอีกว่านี่คือชุดเขมรโบราณอีกทั้งยังได้ลุกลามไปถึงประเพณีลอยกระทงเพราะทางกองประกวดกัมพูชาเนี่ยเคยพยายามให้นางงามเขมรใส่ชุดไทยไปลอยกระทงแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปนำมาเผยแพร่ยิงโฆษณาลงโซเชียลแล้วบอกว่านี่คือวัฒนธรรมของกัมพูชาอีกแล้วซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีดราม่าเรื่องนี้กันไปหลายรอบและก็รู้อยู่แล้วแหละว่ากัมพูชาเนี่ยเขาไม่จบแค่นั้นแน่ๆเพราะทุกวันนี้ยังใส่ชุดไทยยิงแอดโฆษณาเพื่อหลอกชาวต่างชาติว่านี่เป็นชุดเขมรโบราณอยู่เลยและลองคิดกันดูสิครับว่าคนปกติที่ไหนเขาจะเอาเงินมายิงแอดโฆษณาเป็นว่าเล่นทั้งเดือนได้ถ้าไม่มีงบสนับสนุนให้เคลมวัฒนธรรมของไทยอย่างเป็นล่ำเป็นสันเหมือนกับวางแผนกันไว้เรียบร้อยแล้ว และล่าสุดนะครับก็เกิดการปะทะเดือดเต็มโซเชียลอีกรอบเมื่อมีการถ่ายทอดสดการประกวด Miss Global จากประเทศกัมพูชาโดยให้ตัวแทนนางงามเขมรทั้งใส่ชุดไทยสวมชฎามาพร้อมกับลอยกระทงกะว่าจะเหมาหมดทุกอย่างกันเลยทีเดียวและไม่จบแค่นั้นชุดที่พิธีกรใส่ขึ้นเวทีก็เป็นชุดไทยล้วนๆซึ่งเรื่องนี้สร้างความสับสนกับชาวต่างชาติเป็นอย่างมากว่าตกลงนี้มันประกวดที่ประเทศไทยหรืออย่างไรส่วนกองทัพโซเชียลไทยนะครับต่างก็ช่วยกันพากันขุดว่านางงามเขมรนั้นก๊อปปี้องค์ประกอบของไทยมาทุกสิ่งอย่างไม่ว่าเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับยันพร็อพประกอบที่เป็นการลอยกระทงนั่นก็ก๊อปเข้ามาซึ่งก็มีคนไทยนะครับเอาไปเปรียบเทียบกับรูปเก่าๆว่าก็เคยมีนางงามของไทยได้ออกแบบและใส่ขึ้นประกวดมาในเวทีนางงามอื่นๆก่อนหน้านั้นแล้วซึ่งแน่นอนว่ามีทั่วไทยเนี่ยตามไปคอมเมนต์กันรัวๆว่านี่มันก๊อปทั้งชุดไทยและการลอยกระทงของไทยมาอย่างหน้าด้านๆส่วนแฟนคลับนางงามเขมรก็อ้างกลับมาเช่นกันว่านี่คือวัฒนธรรมของเขมรเราก็มีเทศกาลน้ำนะซึ่งไอ้เจ้าเทศกาลน้ำที่ว่านั้นก็โดนแหกอีกนั่นแหละว่าเพิ่งมีดราม่ากันไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเช่นกันว่าทางกัมพูชาเนี่ยก็พยายามจัดให้ตรงกับงานลอยกระทงของไทยแล้วก็เนียนเอาวัฒนธรรมการลอยกระทงไปใส่แล้วบอกว่าเป็นของเขมรพวกเสียมขโมยของเราไปเช่นเคย โดยกองทัพโซเชียลไทยที่ตามไปคอมเมนต์รัวๆนั้นต่างก็บอกว่าการกระทำของฝ่ายกองประกวดกัมพูชาในครั้งนี้เกินคำว่าไร้ยางอายไปมากแล้วพูดง่ายๆว่าไม่สนสี่สนแปดอะไรทั้งนั้นเจ้าชุดไทยและจะเอาวัฒนธรรมไทยซึ่งก็คงจะให้คุยหรืออธิบายด้วยเหตุผลใดๆไม่ได้แล้วนอกจากขุดเอารูปหรือคลิปเก่าๆมาประจานว่าพวกเขมรเนี่ยพยายามจะขโมยวัฒนธรรมไทยซึ่งเรื่องนี้ก็เดือดร้อนไปถึงกระทรวงวัฒนธรรมไทยเช่นกันนะครับโดยชาวเน็ตไทยเนี่ยพยายามจะพาทัวร์ไปลงแต่ก็ดันปิดทั้งคอมเมนต์ปิดทั้ง inbox ส่งข้อความอะไรไปก็ไม่ได้เลยจนมีคำถามว่าเรามีเจ้าหน้าที่กระทรวงนี้ไว้ทำไมอ่ะและคงต้องให้ถึงขั้นรวมตัวกันไปประท้วงหน้ากระทรวงก่อนใช่หรือไม่ถึงจะออกมา action อะไรได้และได้มีการพาดพิงไปถึงนโยบายของรัฐบาลว่าไอ้ที่จะสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ของไทยต่างๆนานารวมทั้งจะมีการจัดใส่กางเกงช้างกินปาท่องโก๋กินป๊อปคอร์นใส่ชุดผีตาโขนมากที่สุดในโลกอะไรนั่นช่วยหันมาจัดการเรื่องเขมรเคลมไทยก่อนได้ไหมอ่ะเพราะนี่มันคือการทำให้ต่างชาติที่เขาไม่รู้ความเป็นมาสับสนในขณะที่ฝั่งเขมรเองเนี่ยเคลมกันอย่างสนุกสนานแถมยังใช้ชาวต่างชาติที่อยู่ในกัมพูชาให้ช่วยใส่ชุดไทยเคลมกันเข้าไปอีกแต่ฝั่งไทยเราเองเนี่ยกลับมีแค่กองทัพโซเชียลไทยนี่แหละที่ช่วยกันแหกอยู่ทุกวัน อย่างไรก็ตามนะครับมีคนไทยหลายคนพยายามเอาข้อมูลเทศกาลน้ำของเขมรไปแฉกันรัวๆว่าเพิ่งเกิดมาได้ไม่กี่ปีนี้เองและนักวิชาการของกัมพูชาหรือคนเฒ่าคนแก่ของเขมรเนี่ยก็ยอมรับเองแล้วว่ากัมพูชาไม่เคยมีลอยกระทงและไม่เคยใช้คำว่าสงกรานต์แถมที่บอกว่าชุดเขมรโบราณมีสบายก็เพิ่งมาเห่อใส่หลังจากที่ละครเรื่องบุพเพสันนิวาสดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาแค่นั้นก่อนหน้านี้ยังใส่ชุดซัมปอร์ตกันเต็มบ้านเต็มเมืองแม้แต่นายกรัฐมนตรีนายฮุนมาเนตผู้นำของกัมพูชาก็ไม่พ้นถูกขุดรูปวันแต่งงานมาเปรียบเทียบเช่นกันว่าตอนนี้แห่กันใส่ชุดไทยทั้งผู้นำและประชาชนแต่สมัยก่อนดูชุดที่ใส่แต่งงานสิถ้าเป็นเจ้าของสบายจริงแล้วทำไมเขมรเนี่ยเพิ่งจะมาบ้าใส่กันในตอนนี้และสิ่งที่ชาวเน็ตไทยฟาดได้เจ็บแสบก็คือต้นกำเนิดของเขมรโบราณน่าจะเป็นพาหุรัตโบเบ กับสำเพ็งของไทยนี่แหละที่พากันสั่งชุดไทยข้ามไปใส่ในกัมพูชากันรัวๆแล้วบอกเขมรโบราณต่อมาชาวเน็ตไทยยังไม่หยุดแค่นั้นยังตามไปแหกอีกเวทีอย่างเวทีประกวดมิสแกรนด์เสียมราชที่กัมพูชาที่ให้นางงามเขมรที่ลงประกวดหลายคนใส่ชุดไทยกันรัวๆเช่นเคยพร้อมแท็กถามคุณณวัฒน์ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การประกวดเวทีนี้ว่าคุณณวัฒน์ก็เป็นคนไทยเห็นประเทศข้างบ้านเคลมชุดไทยเป็นของเขมรไม่รู้สึกอะไรบ้างหรืออย่างไรครับ ก็สรุปแบบไม่สรุปนะครับเพราะถึงตอนนี้การประกวด Miss Global ที่กัมพูชายังไม่ได้ตัดสินว่าใครจะชนะได้มงกุฎไปครองซึ่งทางฝั่งไทยก็ส่งตัวแทนจากเวทีประกวดนางสาวไทยไปลงประกวดเช่นกันแถมยังแก้เกมด้วยการออกแบบให้ใส่ชุดนางอัปสราจนชาวเขมรพากันมาทัวร์ลงว่านี่มันชุดอัปสราของเขมรซึ่งก็โดนคนไทยสวนกลับไปว่าเขมรตื่นบ้างนะครับอะไรก็จะเอาเป็นของตนเองชุดไทยก็จะเอาชุดอัปสราก็จะเอาทั้งทั้งที่ชุดอัปสราเนี่ยในประเทศไทยก็มีปราสาทหินแถมยังมีการจัดงานและใส่ชุดอัปสราขึ้นโชว์ติดต่อกันมาหลายปีแล้วกัมพูชาเพิ่งมีอินเทอร์เน็ตเอาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองเลยเพิ่งเห็นเฮ้อเอาเป็นว่ายังไงเขมรดูท่าแล้วก็ยังจะเคลมต่อไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะนำข้อมูลมาเล่าในคลิปถัดไปนะครับซึ่งจากข่าวล่าสุดที่เราได้มาเขาทำกันเป็นกระบวนการและถ้าไม่มีคนใหญ่โตหนุนหลังชาวเขมรไม่กี่คนไม่กล้าทำแบบนี้แน่นอนส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆที่มีมาฝากทุกวัน Duck Seven News สำนักข่าวเป็ดรายงาน